วันนี้เรามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งรอปล่อย เป็น Cab 4 Highlander 1.9 Ddi เกรด Z เกียร์ออโต้คันนี้จะ เป็นโฉม 2023 แล้วนะครับ โฉมไฟหน้าจะเป็นแบบนี้เลย bi-beam LED มาพร้อมกับไฟ daylight ไฟ ข้างในจะเป็นไฟต่ำไฟสูงอยู่ในตัวเดียวกัน ไฟ daylight ช่วยเรื่องความปลอดภัย เวลาขับขี่กลางวัน เวลาออกตัว ไฟ daylight จะติด เวลาขับขี่กลางวันนี้จะเห็นชัดเจน ส่วนข้างล่าง ก็จะมีไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง ไฟตัดหมอกจะเป็น LED แสงออกมาจะเป็นสีขาว ส่วนข้างบนจะเป็นไฟเลี้ยว ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยว จะออกเป็นสีเหลือง เวลาเลี้ยวเห็นชัดเจนนะครับ มาทำงานพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตัวนี้เลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็น ใช้เครื่องยนต์ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว overhead camshaft common rail เป็นเครื่อง Direct Injection VJ Turbo มาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อน เครื่องตัวนี้ประหยัดน้ำมันดี แล้วก็ ดูแลรักษาง่ายนะครับ อะไหล่ก็หาง่าย กระจังหน้าโฉม 2023 จะเป็นแบบนี้เลย โลโก้อีซูซุสีเงิน ช่องระบายอากาศด้านหน้านี่จะ มีความห่างแล้วก็ สวยงาม การระบายอากาศดี การเผาไหม้ดีครับ ทำให้การเผาไหม้แล้วก็การระบายอากาศ ลมจะไปปะทะที่อินเตอร์คูลเลอร์ช่วยระบายความร้อนการเผาไหม้ดีมากๆเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็เสียงดังเบาด้วยรุ่นนี้ออกตัวดี ส่วนฝากระโปรงก็จะมีสันขึ้นมาตัวนี้ เป็นตัวยกสูงเกรด Z เกียร์ออโต้ นี่เลยนะครับโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย ส่วนโป่งล้อจะกลมกลืนกับตัวรถ ส่วนล้อก็จะเป็นลายนี้เลย เป็นก้านตัว Y สีเงิน ดุมล้อ มีวงสีแดงแล้วก็มีโลโก้ Isuzu แบบนี้เลย ขนาดยาง 265/60 R18 มาพร้อมกับจานเบรก แล้วก็ คีบเบรกระบายความร้อนขนาดใหญ่ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นมาพร้อมคอยสปริงและกันโคลง เป็นแบบนี้เลยนะครับ ช่วยเรื่องการเกาะถนนและการทรงตัว ส่วนด้านข้างก็จะมีโลโก้ Highlander อยู่ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้าง ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ built-in เวลาเลี้ยวเห็นชัดเจนปลอดภัย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เกรด Z ตัวนี้จะมีสัญญาณการขโมยด้วยตรงนี้เลยนะครับ มีเสียงเตือนสัญญาณการขโมยนะครับ แล้วก็มือจับ ด้านเปิดประตูก็จะเป็นสีเป็นโครเมียมนะครับ แบบนี้ ส่วนประตูก็จะมีสันขึ้นมา เห็นเส้นสายสันขึ้นมาช่วยเรื่องความสวยงามและความแข็งแรงของประตูนะครับแล้วมี เส้นด้านล่างอีก ชายบันไดขนาดใหญ่ขึ้นลงสะดวกสบาย มาพร้อมกับเส้นสายที่ชายบันได ทำให้ไม่ลื่นเวลาขึ้นลงสะดวกสบาย มาดูด้านหลังด้านหลังมีกระบะ liner ให้ด้วยนะครับเกรด Z ของเรา เกียร์ออโต้ รุ่นนี้จะมีไล่ฟาดด้านหลังด้วยนะครับเป็นเส้นๆนะครับ จะมีไล่ฟาดด้านหลังแล้วก็จะมีเบรกดวงที่3ขนาดใหญ่ อ้าวด้านหลังนี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับตัวนี้ แหนบอยู่บนเพลา มาพร้อมกับ แหนบ3แผ่นนะครับตัวนี้ สี่ประตูนี่ เวลาขับขี่นิ่มนวลนะครับ มาพร้อมกับไฟท้าย แบบ Duo Sonic เป็นแบบ LED ส่วนไฟเลี้ยวไฟถอยจะเป็นหลอดอยู่ มาพร้อมกับตัว Z ด้านท้าย กันชนท้ายเป็น2 step นะครับขึ้นลงสะดวกสบายเกียร์ Z เนี่ย มาพร้อมกับกล้องสองหลังแบบนี้เลย แบบ built-in นะครับ เป็นโครเมียม อ้าวอันนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยกระบะเป็นของ D-Max ด้วยนะครับ โอ้ นะครับ ถ้าไงใส่ตัวผ่อนแรงหน่อยก็จะดีนะครับตัวนี้ ส่วนน้ำมันดีเซล B ใช้ B7 B10 B20 ได้เลยนะครับรองรับน้ำมัน B20 ได้ด้วยนะครับ ดูตอน2นิดนึงดูตอน2ก่อน นี่เลยกว้างแบบนี้เลยนะครับยังคุมพลาสติกอยู่เลยนะอันนี้รถใหม่ของลูกค้าเตรียมส่งมอบนะครับ อันนี้เราไม่ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเป็นรถใหม่ของลูกค้าแล้วนะครับ ส่วน ประตูแผงประตูก็จะเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่เปิดก็เป็น สีเงิน ตกแต่งด้วยวัสดุเงาดำ ที่พักแขนก็จะเป็นกุนุ่ม เดินด้ายสีขาวนะครับ ตัวนี้จะมีตัวล็อกเด็กด้วยนะครับ ช่วยเรื่องความปลอดภัยเวลาขับขี่ ป้องกันเด็กเปิดประตูถ้าเด็กเปิดประตูตรงนี้รถวิ่งเร็วอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีตัวล็อกเด็กอยู่ เด็กถ้าเด็กอยู่ในรถไม่สามารถที่จะเปิดรถได้นอกจาก คนขับจะออกลงมาเปิดให้นะครับตัวนี้ เป็นแบบนี้เลยเป็นสวิตช์ อยู่ข้างๆประตูบางทีลูกค้ารถไปครับดูสังเกตนิดนึงถ้าเราเปิดประตูภายในไม่ได้ เนี่ยแสดงว่าตรงนี้เราล็อกอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับ นี่เลยนะครับใส่ฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ อันนี้ฝั่งผู้โดยสารนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้ขับขี่กันก่อนนะไปดูตรงนี้นิดนึงที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนตัวนี้น้ำขึ้นที่ก้านปัดเลยนะ ให้ความสะอาดแล้วก็เสียงด้วยไม่ดัง แล้วเวลาฉีดน้ำกระจกเนี่ยน้ำขึ้นที่การปัดเนี่ยสายน้ำไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ทำให้ขับขี่นี่สบายสบายตานะครับ นี่เลยนะครับตัวนี้เกรด Z เกียร์ออโต้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันส่วนราคาค่าตัวเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีเนาะพร้อมโปรโมชั่นนะครับ นี่เลยแผงประตูด้านคนขับ ก็จะกุนุ่มเดินด้ายสีขาวนะครับไอ้นี่เสียงดังนี่ก็คือลืมถ้าเราลืมกุญแจไว้นะครับ ก็จะมีเสียงเตือนนะครับให้เราเอาดึงกุญแจออก ถ้าใส่กุญแจแล้วจะมีเสียงเตือนหรือไม่ก็ไฟหน้านะครับตัวนี้ถ้าเปิดค้างไว้ก็จะมีเสียงเตือนเหมือนกัน พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ Rack and Pinion นะให้ความแม่นยำสูงเป็นพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ขับเบา ขับสบายแล้วก็ด้านขวามือจะมีปุ่มกด Cruise Control ล็อกความเร็วได้ด้วย สามารถตั้งความเร็วได้เวลา ขับขี่ทางไกลเมื่อยเท้าเมื่อยล้าเราสามารถปล่อยคันเร่งได้ นะตัวนี้ส่วนด้านซ้ายก็จะมี ปรับเครื่องเสียงเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะตัวนี้นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะสวยงาม แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมด้วย นะอย่างนี้นะครับ รัศมีวงเลี้ยวก็อยู่ประมาณ6เมตรนะครับตัวนี้เวลาเข้าที่แคบอะไรนี้ขับค่อนข้างโอเคนะตัวนี้นะครับวงเลี้ยวแคบ ส่วนหัวเกียร์6 speed นะครับ ขับขี่กลางคืนมีไฟขึ้นที่หัวเกียร์ด้วยมาพร้อมตำแหน่งเกียร์อยู่ที่จอ MID ตรงนี้นะครับจะขึ้นที่จอ MID เลยตำแหน่งเกียร์นะครับจอ MID เป็นแบบ LED นะตัวนี้นะครับ ส่วนเกียร์นี่สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยเวลาแซงเวลาเสออกตัว ใส่เกียร์ธรรมดานี่ออกตัวค่อนข้างดีเลย ส่วนจอก็ขนาด7นิ้วมาพร้อมกับ ปุ่มปรับแอร์แบบมาตรฐานตัวนี้นะครับ ส่วนคอนโซลหน้าก็จะได้กุนุ่มด้วยนะแบบนี้นะครับ กุนุ่มเลยนะครับเดินด้ายสีขาว เบรกมือขนาดใหญ่ จับกระชับมือนะครับตัวนี้ ส่วนภายในก็จะมีออปชันก็จะมี กรองฝุ่น PM 2.5 มีแอร์แบ็กคู่หน้า2ใบนะครับตัวนี้ แล้วก็มีปุ่มปรับ ไฟด้วยเวลาเราบรรทุกหนักๆหน้าเชิดเนี่ยสามารถปรับได้ถึง4ระดับตามระดับน้ำหนักบรรทุก มีตุ่มปุ่ม auto start auto stop ด้วย เวลาเราขับขี่ไปเรารถจะดับให้เพื่อประหยัดพลังงานนะครับตัวนี้สามารถยกเลิกได้ด้วยนะครับปุ่มนี้ สำหรับวันนี้เราเอารถรุ่น CAB4 Highlander 1.9 Ddi เกรด Z เกียร์ออโต้คันนี้มาให้ดูนะครับ ราคาค่าตัวรถรุ่นนี้อยู่ที่ 942,000 ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่ม 7,000 เป็น 949,000 บาท มีสีให้เลือก4สีมีสีขาวมุกสีบรอนเงินสีดำแล้วก็สีเทา เทาใหม่เลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราดูเสาอากาศนิดนึงเสาอากาศเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบมาตรฐานนะครับ สวยงามเลย Isuzu โฉมใหม่ 2023 ยังไงลูกค้าก็สอบถามมาได้โปรโมชั่นก็จะมีครอบครัว Isuzu มีส่วนลดให้แล้วก็ผู้ผลิตส่วนมีส่วนลดให้แล้วก็อุปกรณ์ของแถมนี่เข้ามาคุยกันนะครับ ยังไงฝาก ช่วยดูคลิปผมนิดนึงนะครับยังไงก็มีรถดีๆก็จะเอามาให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ